ค่ะสวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ในวิชาศิลปะของครูแพรนะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการวาดภาพถ่ายทอดความคิดความรู้สึกจากเหตุการณ์ชีวิตจริงกันค่ะ เรามาดูนะคะว่าการวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เป็นแบบไหนและมีขั้นตอนอย่างไรค่ะ อ่ะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ เป็นตัวอย่างผลงานของเด็กหญิงสิริวัลใจนวลค่ะ เป็นภาพการกินข้าวเย็นพร้อมกันใช่ไหมคะ พ่อแม่ลูกหรือปู่ย่าตายายนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพประเพณีการเต้นกำรำเคียว เป็นผลงานของจริยาดอนชาม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งนะคะ ในการเกี่ยวข้าวค่ะ อ่ะ เรามาดูขั้นตอนการวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนะคะ โดยใช้เส้นรูปร่าง รูปทรงสีและพื้นผิวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการคิดออกแบบ ว่าจะวาดอะไรนะคะ คือคิดไว้ในใจแล้วว่า อ่ะ เรามีความประทับใจอะไรบ้างที่เราจะถ่ายทอดออกมาให้ครูเห็นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่สองค่ะ เป็นขั้นร่างภาพอย่างคร่าวๆนะคะ เราคิดไว้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ร่างภาพออกมาคร่าวๆค่ะ ให้ได้รูปแบบตามที่ต้องการนะคะ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะคะ ให้ลองวาดดูนะคะ ขั้นตอนที่สาม คือการระบายสีตกแต่งนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราวาดแล้วเราก็มาลงสีนะคะว่าภาพผลงานเราจะมีสีเป็นอย่างไรบ้าง เติมรายละเอียดแบบไหนบ้างนะคะ อ่ะ สรุปเลยนะคะ ก็คือขั้นแรกเลยที่เราจะวาดก็คือคิดก่อน คิดแล้วก็ร่างภาพนะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ อ่ะ มอบหมายงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึกที่นักเรียนมี หรือจากประสบการณ์ที่นักเรียนประทับใจ พร้อมระบายสีให้สวยงามค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ